สวัสดีครับ วันนี้พามาชมคลิปเสียงCBR 1000นะครับ คันนี้เป็นปี 07 นะครับผม เอกสารเป็น Invoice สพมแท้ตัวจริงนะครับผมเช็คแล้วในระบบนะฮะ เครื่องดีสีสวยนะครับ บิดติดมือนะฮะ ของแต่งพอมีนะครับ ท่อคาบูบิกฟูทั้งเส้นนะครับ ยางหน้าหลังเหลือพอใช้ได้อีกยาวนะฮะ โซ่สเตอร์เหลือเยอะนะครับ สีสวยๆเลยนะฮะ เงาๆเลยครับ รถวิ่งมาประมาณ 30,000 กว่าโลนะครับ มาฟังเสียงรอบเครื่องกันนะฮะ รอบนิ่งๆนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับ มาฟังเสียงรอบสูงกันนะฮะ โอเคนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ 0924514391 นะครับ ขอบคุณครับ